มันแม่นได้อันที่แม่เว้าไปน่ะ
ครับ
เพิ่นว่าโลกมันเจริญไปหนาการเฮ็ดนามันหันอวยนี่เขาหันแล้วเขาหันหนีจากพ่อจากแม่แล้ว
อา อา
เออควายเฮาเคยสู่ผู้พวกพ้องเหลือหน่อยซ้ำบ่มีควายเฮาจู้
เริ่มหมดแล้วเนาะยาย
เออบ่มี
เห็นแต่งัว
ยุคเทคโนมันจนจี้ทวีตืมบ่สมดุล
อืม
อืมเฮาเฮ็ดนาลงทุนคิดดูแล้วมันเอามันบ่ได้แล้วมันไปหมด
อืม
เออมันไปนำเทคโนโลยีเขาอิหยังไปหมดล่ะ
เฮ็ดนามันเอาแล้ว
มันเอาเลย
มันออกไปแล้วเทรนด์ออกแล้ว
แต่ว่าพ่อแม่เจ้านั่นเพิ่นไถควาย
ครับ
เออผูกไว้น้ำแจ้หน้าคำมาเพิ่นไถคน
อา
เออยามมื้อแลงไปไถนาแลงเว้ยเพิ่นว่าเพิ่นก็เอาควายไถ
อา
มันบ่อยากจนคือเดี๋ยวนี้เขาไถนาควายญี่ปุ่น
อา
เออเขาเอาควายญี่ปุ่นได้ใส่ควายญี่ปุ่น
มันแล้วไวเดะ
มันเหลียวไว้
มันแล้วไว
เออ
แต่ว่ามันก็เปลืองเนาะ
แต่ว่าฝุ่นก่อเบี้ยวมันบ่ได้มันบ่ได้มีฝุ่นบอลนั่นก็เลย
ฝุ่น ฝุ่นนี่คือปุ๋ยเนาะ
เออปุ๋ยคอกขี้งัวขี้ควาย
ปุ๋ยคอก ขี้งัวขี้งัวขี้ควาย
เออมันบ่ได้
อืม อืม
เพราะว่ามันกินหญ้าบ่เป็น
เออ
ระวังระวังควายตัวนี้สิโดดเต้นกระต้นชวนลงสาน่ะ
อา
ให้เจ้าไปเจียมหาโลดสามพันบัดหาควายลงน้ำบัดควายเจ้าควายงามๆมันกินหญ้าเขาก็ไล่ทิ่มปล่อย
อา อา
แอกับไผน่ะมันให้อยู่น้อยน้อยอยู่เขาฟันทิ่มใส่ไฟ
อา
เศรษฐกิจมันจนจี้ทวีตืมหลายปัญหา
ครับ
การเฮ็ดนาลงทุนคิดดูแล้วมันเอาคิดต่อเงินขายข้าวกะหาทุนวุ่นเอานี่จักค่าไถจักค่าสีมีหอดค่าตรงเขาเอาเงินซื้อสินุ่งเขียว
โอ้ยม่วน
จักค่าปุ๋ยกะมาเขียวจักค่าเกี่ยวปักดำเจ้าไปขายโลดเฟื่องน้ำแต่บ่พอทุนซ้ำกันของเจ้าหน้านี่ไปแว่ยื่นธกสพุ่น
อา ครับ
สัญญายืมธกสบ่ให้หนีเงินแสนห้าได้ค่าหัวมันอีหยังเฮ็ดมั่วควายญี่ปุ่นมันเฮ็ดมั่วข่อยหลงครัวใส่กล้วยเจี้ย
เออ เออ
หลายแนวเสียเปลืองเงินโพดใจน้อลุงป้าจากน้ำมันโซล่าเลี้ยวหาน้ำมันเครื่องน้ำมันเจี้ยน้ำมันเฟื่องแหวนเปลี่ยนถิ่นเจ้ายื่นดินได้จังใด
เออ
อืม
มันยื่นบ่ได้น้ำในสั่งว่านั่นเอาได้ปันสำบายดีไม่ขันขอเคยมีบ่อยากบ้าอยากอ้ายหนาเอากระแสไฟฟ้าแทนแห้งเอาแบ่งใจลูกเอ้ยสิ้นเดือนหน้าสิ้นเดือนใต้จักคานั่นจักคานี่บางที่ข้างหอดคาไฟ
เออ อา
อืม
บื้นลงไปโลดพวกมูเต่าบื้นลงไปคนนะเอ้ยคนจำเอ้ยนี่ล่ะสิพาเจ้าแข่งเจ้ารอบุญ
เออ
กัดเขาก็ไปใส่กัดปตทพูดไม่เห็นดูต้องโขกเขาว่าหมอเขาดำเขาก็บ่เอา
เออ
แม่นบ่ล่ะโอ้ยจะมาเว้าที่ไหน
แม่นๆ ๆยายเว้าถูกต้อง อันนี้คือ ชาวนาปัจจุบันนี้
ชาวนาปัจจุบันนี่เดี๋ยวหน่อยเขาเรียนไปเหมือนแล้วเขาบอกเอาน้ำพอน้ำแม่
เป็นจั่งซี้ เออ ครับ
มีแต่เขาใส่เครื่องยนต์กลไกเหมือนแต่กี้พ่อแม่เฮาทำนี่ยังเกี่ยวเขาหาเขาเขาล่าม
ครับ
บ้านเขาเสียหน้าเขาก็ว่าเอ้ยกูเอาเขาไว้จังน้ำเหล่าเด้อมึงไปสีเอาไปหวานหน้ากูให้ได้เด้อเขาอ่ะ
อา
เขาก็บอกไปหน้าเขาก็ให้จังใจพวกรถไถนี่เอาไปหวานนี่เขา
เออ มีแผนกรับจ้างทุกอย่าง
เออทุกอย่าง
บ่ว่าสิเป็นไถเป็นหว่าน เป็นถอนหญ้า ตัด
เออ
โย่ ตัดหญ้า เกี่ยวข้าวขึ้นเล้า
เขาจังว่าเฮ็ดหน้าเขาเด็กหน่อยเรื่องนี้เขาเฮ็ดหน้าเขาว่าถือวันถือมือถือตำนานโบราณกล่าว
ครับ อา
สีเอาเขาขึ้นเหล่าบ่ถือมือกลัวแต่หลังเขาเฮ็ดหน้าแต่แลข้างกบแหกเขากับบ่ปาก
ครับ
เขาบ่ฮู้จักคุณบากะกาคุณของเขาพ่อแม่เฮานั่นว่าน้ำมันสินเพิ่นบ่ให้เขาฟังตู้เหล่าเพิ่นคาร่ำเออเพิ่นจังดำหีบเก่าข้องหลังเป็นลำพังม่วนชนหมู่ประชาเหนือใต้เพิ่นจังบอกลูกหลานว่าจะเข้ากับว่านั่นดอก
อืม อา เขาเบิ่งราคาทุกมื้อนี่ ราคาขึ้นมื้อใดสีมื้อนั้นเลย
เออ
เออผิดบ่แบบนี้
กูเอาไป หื
ผิดบ่หรือว่าจั่งใด
บอยเขาบ่ได้หูเขาเขาก็บ่จำดอกเอามาเขาไปเลยพ่อแม่จะจี้กันฮอดเดือนสามเอามือออกมาสามคำจำเขาแล้วสามวันขันสิไปขายกันจะคนไปขายผู้เขาขายแต่อยู่หน้าบอกเขาบ่ได้เอามาดอกบาน
ครับ อา แม่น ๆ ๆมีพ่อค้ามารับอยู่นาเลยเนาะ
เออจะบ่ต้องว่า เออ